หมอดูทักแรง พูดเป็นลางก่อนลาลับ 29 ปีแห่งการจากไปของพระเอกดาวรุ่ง ช่วงหัวค่ำของวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2538 เจ้าหน้าที่รับแจ้งมีคนขับรถประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟลุกท่วมคันที่ริมถนนสุขุมวิท ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบร่างผู้เสียชีวิต2ราย หลังเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปสอบถามที่บ้านของผู้ประสบเหตุที่กรุงเทพมหานคร ทางญาติได้มีการยืนยันว่าผู้เสียชีวิตครั้งนี้คือจอห์นดีแลน ดารานักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง และนายสำคัญสังขวณิชผู้จัดการส่วนตัวที่มีศักดิ์เป็นอาของจอห์น เจ้าหน้าที่เผยว่าจอห์นดีแลนกับผู้จัดการส่วนตัวกำลังเดินทางกลับบ้านที่พัทยาจังหวัดชลบุรี พอมาถึงที่เกิดเหตุยางล้อหลังเกิดระเบิด รถปอร์เช่คันที่ขับมาเกิดเสียการควบคุม ข้ามเลนพลิกคว่ำและเกิดไฟลุกท่วมทำให้ทั้งสองในรถถูกไฟคลอกเสียชีวิต โดยวันที่เกิดเหตุจอห์นมีนัดถ่ายละครตอนตี 4ส่วนในที่เกิดเหตุตำรวจตรวจสอบพบสมุดบัญชีธนาคารระบุชื่อจอห์นดีแลนเป็นเจ้าของ ปี 2535 หนังวัยรุ่นกำลังเฟื่องฟู มีนักแสดงวัยรุ่นแจ้งเกิดมากมาย หนึ่งในนั้นคือจอห์นดีแลนโพสเตอร์เวทหรือที่รู้จักกันในชื่อจอห์นดีแลนเขาเกิดที่กรุงเทพมหานคร แต่มาโตที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอักษรศึกษา และกำลังสอบเทียบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากกรมการศึกษานอกระบบ จอห์นดีแลนไปประกวดเต้นที่สยาม พจน์อานนท์แมวมองชื่อดังไปพบเข้า จึงชักชวนและผลักดันเข้าสู่วงการ เริ่มต้นด้วยการถ่ายแบบลงนิตยสารต่างๆ มีผลงานสร้างชื่อชิ้นแรกจากภาพยนตร์โฆษณา ฟิล์มยี่ห้อฟูจิ ต่อมาก็มีงานถ่ายแบบแฟชั่น มิวสิกวิดีโอ พิธีกรรับเชิญ หนังและละครโทรทัศน์ หนังสร้างชื่อคือเรื่องสติแตกสุดขั้วโลกปี 2538 และ Goodbye Summer เออเหอเทอมเดียว ออกฉายปี 2539 ซึ่งทั้งสองเรื่องเป็นหนังค่ายไฟสตาร์โปรดักชั่น จอห์นได้รับกระแสความนิยมสูงสุดจากผลงานการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกในชีวิต คือเรื่องเมื่อหมอกสลายทางช่อง 7 คู่กับนางเอกเต๋าสโรชาวทิตพันธ์ ซึ่งเรื่องนี้เป็นละครที่ถ่ายทำไปด้วย พร้อมกับออกอากาศไปด้วย แต่หลังจากออกอากาศได้เพียงครึ่งเรื่อง จอห์นดีแลนก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต จึงได้แอนดริวเกรกสัน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของจอห์นในขณะนั้นมาแสดงแทน เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้แก่ครอบครัว แฟนคลับและคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก นางบุญเรือนแม่เลี้ยงของจอห์นได้เปิดเผยทั้งน้ำตาว่าก่อนเสียชีวิตเพียงเดือนเศษจู่ๆจอห์นก็ได้พูดเป็นลางว่าหากตายโหงให้เอาศพมาตั้งที่วัดโพสัมพันธ์ด้วย และจอห์นยังบอกอีกว่าหมอดูที่กรุงเทพมหานครได้ทักว่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเร็วๆนี้ นางบุญเรือนตกใจมาก ถามลูกชายว่าทำไมพูดแบบนี้ โบราณเขาถือนะ จอห์นตอบว่าแม่ไม่ต้องกลัว ส่วนเพื่อนสนิทจอห์นที่มางานศพบอกว่าจอห์นเคยสั่งเสียไว้ หากตายไม่ต้องจัดงานศพใหญ่โต เบนพรชิตา นางเอกสาว เพื่อนร่วมวงการ เผยว่าขณะที่นอนพักที่โรงแรมกับแอม ตนฝันเห็นจอห์นมาหา และยืนดูตนอยู่ปลายเตียงตั้งนาน ด้านแอมก็ฝันเหมือนกันกับเบนว่าจอห์นมาหาเช่นเดียวกัน ขณะที่คุณแม่อุบล แม่ของสองนักแสดงสาว เออัญชลี และโยยศวดีหัสดีวิจิตรบอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตูเรียกเอกับโยและได้กลิ่นธูป จอห์นดีแลนเกิดวันอังคารที่ 15 สิงหาคม 2521 เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำไฟคลอกเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2538 ขณะอายุ 17 ปีเท่านั้น ชีวิตแสนสั้นเกินกว่าจะเข้าใจได้ จอห์นดีแลนจากไป 29 ปีแล้ว ในอ้อมกอดแห่งความทรงจำ เขาจะไม่ถูกลืม ในหัวใจของแฟนๆและญาติมิตร เขายังอยู่ตลอดไป แม้ว่าจะไม่มีกาลเวลาที่ต่อเนื่อง ขอบคุณทุกความสุขและรอยยิ้มที่เคยมอบให้ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ